รอรอแล้วรอรออ่ะคืนเอา
ของเมื่อกับใคร
สวัสดีค่ะ อันนี้จะพามาได้ข่าวว่าเพิ่นถูกรางวัลที่5เด้อค่ะเด้อ วันที่5แต่นี่ จะพามาเบิ่งรางวัลที่5ค่ะหน้าตาเป็นยังไงเนาะจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะคะเด้อ เบิ่งน้ำกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณสมหวังครับเนี่ย
ครับผม
งวดหน้าเพิ่นสิถูกวันที่1เด้อค่ะ
ครับผม
อันเป็นความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ก็ดีใจครับครั้งหนึ่งในชีวิตเกิดมาก็ไม่เคยถูกสักครั้งเลยครับ
โอ้เพื่อ จ้า จ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยคนถือกล้องไอ้ขนลุกเลยไม่รู้เป็นไรมีอะไรทักมีอะไรทัก
ครับ ครับผม อืม
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาดีมาดี
เมื่อคืนนี้ นอนหลับแหล่ไม่หลับแหล่เมื่อคืนเนี้ย
โอ้โอ้ย่า
ส่วนมากจะไม่หลับนั่นแหละครับ
ครับโอ้ย่าที่เสียไปต้องให้ถูกเนาะเนาะย่าสำลีน่ะ
พอเขาซื้อแล้วเขายกมือขึ้นหัว
ตาโจยไปเล่าให้ฟังอยู่ว่ายกมือขึ้นหัวโอ้ดีใจนะขอ
ครับผม
อ๋อ
นี่ครับ
นี่ค่ะนะคะชัชโช รางวัลที่5นะคะ
ครับ
วันหน้าขออวยพรให้ถูกวันที่1นะคะ
สาธุครับถ้าที่หนึ่งไม่ได้ก็ขอที่สองครับ
จ้า จ้าถ้าจะ
ลองลงมาจากที่หนึ่ง
ซื้อก็ซื้อกับแอดคนเก่านี่แหละคนขายเนี่ย
ครับผม
La-Oong Chanel เนี่ยขายลอตเตอรี่ด้วย
ครับผม ครับผม
จ้า
ก็คนเก่านี่แหละครับที่จะเอา
จ้าโชคดีหลายนี่นะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็ลุงรองถูกไป2ใบรางวัลที่
ครับ โอ
เออ
้
5ถูกกับฉันนี่แหละแล้วก็งวดก่อนยายทองสุขวันที่5เอาแล้วเข้าแล้ว
วันหน้าเอามาเลยนะวันที่สอง
วันนี้ วันนี้บ้านนักคำ
วันนี้งวดหน้าคนนี้นะงวดหน้าคนนี้ถ่ายไว้ก่อนนี่ซ้อม
คนนี้นะวันที่หน้าวันหน้าวันที่หนึ่งเลยค่ะวันที่หนึ่งเลย
เนี่ยงวดหน้าคนนี้ นะคะเดี๋ยวจ่ายตังก่อนเนาะโอ้ย
เช็คก่อน
จ่ายตังจ่ายตัง ลุงแองจะไปไหนหนีกล้องไปไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
จะหนีกล้องไม่เก็บถั่วไหมวันเนี้ย
โอ้ย
ถั่วไม่ไป
อ่านั่ง
อ้าวถั่วไม่ไป มานั่งก่อนเนาะ โอ้ย ดีใจหลาย ไอ้คนขายก็ขายไม่หมดถูก4ใบ
เออ
3 ตัว
อืม
บ่
หลัง
แต่ว่า
806ไม่หมด
วันนั้น
อันนี้ก็เรียกไอ้ไข่เนาะมีไอ้ไข่เนาะ ตาไข่ หรือไอ้ไข่หรือปู่ไก่ไข่เนาะ เนี่ยอยู่ในแผงเนี่ยจะทำยังไงเจ๊งไหมแบบเนี้ย มาเลยนะ06เนี่ยมาเลยนะ
อืม
หู
สี่ใบโอ้โห
หวย จกรถไอ้เนี่ยโทรศัพท์ออก
อืม
เปิ้น
มาตรวจโอ้โหสั่นเลย
สี่สี่18
ไม่
18,000
4ใบ 16,000 4 4 16
อ่า
เอ้ยทำไมบวกเกินจัง เนี่ยคนเนี้ยคุณสมหวังเขาตื่นเต้นอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ไหว ครับผมยังตื่นเต้นอยู่ครับอืม
อ้าวโชว์ของสามตัวหน้าดู
เอาสามตัวหน้ามาโชว์เจ๊
เออ
ถูก
ซื้อฮือเปิ้น
เหรอ
ซื้อสามใบเอา
ถูกไหมล่ะ
บ้างเอามาขึ้นเลย
คนไหนถูก ของใคร
ก็ของ
ของใครใบนั้นน่ะ
ใจพรนี่แหละ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวซื้อแล้วให้พี่ชายเอาไปจ่ายค่าแรงเอาไปจ่ายค่าแรง
ถูกเลยเหรอ
เออ
สามตัวหน้า
โอ้โหเอามาดูอีกโอ้โห3ตัวหน้านะคะ290จริงแหละ3ตัวหน้าโอ้เอาจ่ายให้หมอเลยเดี๋ยว 80 บาท
ครับ
เสีย80 บาทให้เงิน 4,000 มาเอา80 บาทมาเลย
มี80 บาทไหม
มีไหมคะ80 บาท
น้องอีก
ไม่มี
นี่
ไม่เอาได้
เออได้เอาไป4,000เลย
เออ80 บาทมีไหม
ค่าแรงหมดแล้ววันนี้ เหมาจ่ายเนี่ย4,000เนี่ยค่าแรงทำบ้าน
เนี่ย เหมาจ่าย นะคะ อันนี้
นี่ก็ถึงไม่40 บาท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบางออกให้ก่อนบาง
เดี๋ยวหักตัวนี้ไป เดี๋ยวหักตัวนี้ไปก็ได้
ออกให้ก่อน
เออเออเออเดี๋ยว
บางออกให้ไม่เป็นไร
อืม
อันนี้ ขอตั้งกล้องก่อนนะจะ นับเงินให้
อ่ะเดี๋ยวบางไปเอา
เอากระติกน้ำเอาเลย
ติ๊กน้ำออกก่อน มันไม่ได้10 นาทีก็ทำให้ได้10 นาทีนะถ่ายไปที่คุณสมหวังนั่นแหละให้มัน นับเงินก่อนนะคะ
พอไหมล่ะ 400อ่ะมีไหม400อ่ะ
อ่า
เอาของก่อนนะครับก็ได้มีไหม
ไม่ใช่ เสีย80 บาท
ยังเก็บไว้ก็
เงินไม่มีเราไปหากดตามตู้มาตะกี้นี่เขาขึ้นเงินหลายแลกขายของดีแล้วก็ คนถูกหวยอีแกมอีกก็แลกไปเมื่อคืนอีแกมถูกใบหนึ่ง
ได้10 บาท
แกมก็ถูก3ตัวหน้าเหมือนกัน808คนถูกเยอะเนาะ เดี๋ยวไอ้80 บาทเดี๋ยวไอ้บางออกให้นะ รับเงินนะจ้าออกกล้องนะจ้า รับเงินออกกล้องนะจ้านะ คนนี้รับเงินนะคะได้ไปแล้วได้ไปแล้ว นั่น อันนั้นก็รางวัลที่5เดี๋ยวตรวจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะเวลายังไม่ได้ แป๊บหนึ่ง ชน ตะเภาดื้อดื้อ
อ้าวมันธรรมดา
ไอ้ที่ไอ้ตู้น้ำไอ้ถังอะระดับนะขึ้นจนสุดอัน นอนเพิ่นว่าขึ้นไปสุดอันแล้วนอนสูงๆอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอย่างไรให้กับเขาตามสร้างให้ยุงไร
เฮ้ยเราไปไหนกัน
อันนี้เสียร้อยละ2 บาท
ค่าอะไรคะ
ลอตเตอรี่ให้เปิ้ลเอาลอตเตอรี่ให้เปิ้ล
ตะพาน้อยเนี่ยตะพาน้อย
เอาไปเพื่อน
เอาเช็คก่อน คนต้องเช็คคนได้เยอะ
ตีไป
เอาไปให้ใกล้เลย
มารับเงินเดี๋ยวค่อยยิงอันนั้นเวลามันยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยยิง
พี่หนานใกล้จะทำนา
เอ้ยทำได้
แต่ว่าเอาเงินไปก่อน
ครับผม
ทำงาน
อันนี้นะนะครับ 20,000
ครับผม สาธุขอให้ถูกอีกเด้องวดที่จะมาเนี่ยขอ
อ้าว
ไหนอัน
เอา
รางวัลที่
นั้นเอา
ป้ายัง
มาหวยมาเงินไปแล้ว
สองหน่อยเด้อ
เออ
เดี๋ยวค่อยตรวจยิงให้แป๊บเดียว
ตรวจ ยิงเลย
เพราะว่าคนขายเองอะไม่โกงหรอกงวดที่แล้วเนี่ยปลอมเนาะได้ดูไหม เขาเอา แปะเลขมันขึ้นเงินนะบาร์โค้ดอันนี้ก็ยิงเข่าอีก
ยิงตัวนี้ดูยิงตัวนี้ดูก่อนเพราะว่าตัวนี้ตัวนี้
เอาทำไมมันยิงเข้าล่ะ
ยิง เดี๋ยวยิง เดี๋ยวก่อนวิดีโอมันยังไม่ได้หลายนาทีแป๊บหนึ่งเนอะ ไปบ้านแฟนอีหนิงเนาะไก่ไรเนาะกำแพงเพชรปะเผา
เท่าไหร่
โอ
อู้
้
ไปเป็นเพื่อนอีหนิงไง
20ใบ
พี่สาวเขาตาย
ไม่แกหักค่าอันนี้ยัง
โอ้ยัง
ยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อน รอแป๊บรอแป๊บ
ใส่นี่กระเป๋าหมาน
กระเป๋ามา
มาได้ใส่กระเป๋าเลย
กระเป๋าหมานั่นน่ะคนจับก็คือคนนั้นตอนเขาจับพ่องวดเยอะนี้พ่อหมดกี่ใบแล้วพ่อ
เออ
พ่อหมดเท่าไหร่แล้วพ่อ
เออ
นั่น
พอแล้ว
มึงอะเว้าบ่ดีเนาะ
เราจะปลูกบ้านนะพ่อ
นั่นแล้วถูกเงินน่ะเนาะดีไหม
กระเป๋าหมาน
บ่ฮู้เปิ้นซื้อห้าใบซ้ำอ่ะ
เออ
นั่น
พอถูกปุ๊บแล้วเอากระเป๋ามา
โอ้
เอาเลยกระเป๋ามาใส่เลย
ใส่เลยทีนี้แทนที่จะให้ใส่กระเป๋าเราเป็นขวัญถุง
เอ
ไว้สักคืนก่อน
อ
ว่าเหมือนออกมานอกก็
พ่อเราจะปลูกบ้านนะพ่อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
พอหวยออกแล้วมันสามตัวก็ไม่ได้สองตัวก็
อยู่จังหวัดสระบุรีนะจ๊ะเนี่ยคนสระบุรีเนี่ยถูกรางวัลที่5
เจ๊เจ๊เจ๊
3งวดติดแล้ว
แอปเนี่ย
3งวดติดแล้วนะคะ
ยิ่ง เที่ยวข่าวเลยนะ
บอสอะไรยังพูด
งวดหน้านะเขาจะไล่ไปเรื่อยๆ5แล้วก็4
บาง บางถูกมา
สามตัวก็ไม่ได้สองตัวก็เอาลอตเตอรี่มาตัว
3 2 1
ถูกมาสามงวดแล้วก็มาเว้น
เดียวละใบละใบ มาเจอใบนี้
งวดที่แล้ว
เหรอ
ผิดป่ะอย่าพัง
บ่ถูก
โอ้ฝันไหมที่ซื้อนะ
แกกดผิดป่ะกดมาอีก
ไม่ฝัน
ขึ้นสีเขียวเลยอ่ะ
ถูกขอไอ้ไข่เหมือนกัน
อ๋อขอไอ้ไข่เหมือนกัน
แต่งวดนี้ไม่ได้ของวดนี้สว่างขอบ้าง
โอ้แต่ผมฝันผมว่า
อ๋อ
ผมจะถูกอยู่
เจ้
ผมฝันว่าผมได้ปลา
นานละเนาะ
เออ ไป เป็นคลองแล้วพ่อเนี่ยไปคาดที่นาแล้วก็เก็บปลาน่ะ
แต่ว่า ไอ้ใบเนี่ย
เออ
โจมปลายก
คนละที
โอ
ทิ้งยก้ทิ้ง
มันเลอะ
ฝัน
มันไม่
ยกทิ้งขึ้นฝั่งโอ้ได้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
ปลาฝันปลาเออฝันปลา
ตัวเท่าแข้งตัวเท่าเนี้ย
นั่นแหละ
เออถ้าผมฝันได้ปลานะผมว่ายังไงมันก็ถูก
ตอนนั้นน่ะ
พี่นาน
เออ
ที่ป้าที่
ลมมันไป
เออ
ถูกอะฝันว่าลุงลีเอากุ้งไปให้อะเอากุ้งไปให้ไม่มีคนเอาอะที่ฉันถูกหลายๆอะ
ลมเด็กน้อยมันมีเด็กน้อยเออ
อ๋อ
ที่ฉันถูกเป็นแสน
นี่มึงตั้งกล้องไว้เลยเนี่ย
ตั้งกล้องอยู่เดี๋ยวก่อนนะคะอีมันยังไม่เต็ม 10นาที
ของผมนี่ถ้าจะมีโชคนี่
มาดูนี่
ได้ปลาแล้วก็ฝันถึง
เยี่ยมมา
เจ้าคนโตๆคนใหญ่ๆ
เออเออเออ
นี่จะถูก
เออ
จะได้เงินเข้ามา
ใช่ใช่มันจะเป็นลางบอกเราก่อนไงเป็นลางบอก
ผมนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยผมนะฝันนะ
ฟังนะท่านผู้ชม เนี่ยคนนี้เขาจะแม่นจะแม่น เอ๊ะใครโทรมาวะเนี่ย
มันจะต้องมีรางก่อนใช่ไหม
เออมีลาง จะมีลางบอกเหตุ
ใช่ต้องมีรางแหละถ้าเงินเยอะๆขนาดเนี้ย
อืม ใช่ อืม
ผมละนึกใส่ตั้งแต่ปลาตัว
แต่เขาดีใจ
เออ
ใหญ่ๆ
มากเขาบอก6ตัวนี้ไม่ถูกกันง่ายๆนะบอก
อ๋อไม่ใช่ธรรมดาคนที่ถูก 6 ตัวเนี่ย
ทั้งชีวิตมันอาจจะถูกครั้งเดียวแล้ว
ที่ฉันถูกวันที่3ใบอ่ะนอนไม่หลับใช่ไหมเดี๋ยวก็ลุกเดี๋ยวก็นั่งนี่เอ๊ะทำไมนอนไม่หลับเขาจะเป็นอย่างนี้มั้งที่เขาถูกวันที่1เนาะคิดไปถึงคนอื่นเนาะ
เออ
เพราะมันนอนไม่หลับถึงจะถูกกี่บาทก็ช่างแต่มันเป็น6ตัวนะมันยากนะพี่
ใช่
มันตื่นเต้น
คำ
ใช่
มันยากมันยากแล้วก็ตื่นเต้นหลายแล้วก็ มันเป็นเองไงเป็นเองไงเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่ง
เมื่อคืนเขาก็นอนไม่หลับกันลูกก็เดินทำกับข้าวไปใส่บาตรนึกจนได้เอาเขามีงานศพเลยหิ้วกับข้าวเข้าบ้านอีก
อืม เขามีงานศพ <laughs> บ่ได้ทำ
ลุกขึ้นมากับข้าวใส่บาตร
อันนี้ตื่นขึ้นมาเอาอีห่าเอ้ยตื่นสายแล้วคุณจะใส่บาตรโอ้บ่ได้โอ้บ่ได้เพิ่นตายลืมไป
ก็เลยไม่ได้ใส่ตั้ง
เออ เพิ่นตาย เดี๋ยวยิง
บางมึงให้หมอไปหมอรีบเมาแล้วครัวกูไม่ได้อีก
ปักเดียว
บาตร
สองใบนี้เก็บไว้เลยก้าวหน้าก้าวหลัง
แต่บอจะเก็บได้แต่บอ
ขวนถุงเอาไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตให้มันเก็บใส่กระเป๋าไว้บางก้าวหน้าก้าวหลังอะที่มันเลือกแล้วนะ
ผมเอาไว้ เดี๋ยว หนึ่งสองสาม ต้องแบ่งกันให้มันลงตัว นี่ถ้าเขา
ไอ้ไผ่ก็ถูกสองตัว
ไอ้
เหรอ
20 บาทแต่ว่าเพื่อนว่าเพื่อนส่งมาให้
ขึงตาหลายครั้งนี่
โอ้
แต่ถามคนส่งมันถูกมาหัว
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอฝากไว้นะคะ
ต้องเก็บไว้นะ
ช่อง La-Oong Chanel
มี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้ภายหลังนะคะ
อยากได้ลอตเตอรี่กิ้งมาได้นะคะ
กระเป๋า นึกว่าจะให้เราใส่กระเป๋าของเรา
จ้าอยากได้ลอตเตอรี่ก็ทักมาประเดี๋ยวจะ
จะเอาเลขไหนล็อกมาได้เลยค่ะ
ปักหมุดไว้ให้นะคะ
อยากได้ล็อกไหนเลขไหนจะล็อกให้
เข้าทุกงวดของอองเนี่ยเข้าทุกงวดจ้าสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ